เล่นเหมือนพ่อเล่นเหรอพ่อเล่นอะไรล่ะข้าบไก่ข้าวไก่จะเอาเหรอเอาบอกพ่อดีๆดิบอกพ่อดีๆอ่ะหนูจะเอาไก่ค่ะหนูจะเอาไก่ค่ะเอาไก่ค่ะเอาไก่ค่ะอ่ะหนูบอกพ่อดีๆสิเอ้า จะเอาเหรอจะเอาเหรออยากได้มากมากเลยเหรออยากได้มากมากเลยเหรอพี่แจมไม่เห่าลูกอ้าวพูดเพราะๆเดี๋ยวยายเอาให้พูดเพราะๆพ่อกัดอยู่พ่อกัดอยู่อ่ะพูดเพราะๆค่ะเดี๋ยวยายเอาให้พูดเพราะๆก่อนอโอ้โหอยากได้ขนาดนั้นเลยอเอาไหม พูดเพราะๆอีกครั้งหนึ่งแล้วเอาความพูดกันแล้วพูดทักทันี่เสียงพูดเพาะ้วเหรอพูดหวานหวานเสียงหวานหวานโอ้คิ้วคิ้วคเอาเสียงหวานหวานขอเสียงหวานหวานนะขอเสียงหวานหวานหน่อยค่ะเอาไป